เรื่องเล่าข่าวโควิด ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ทางสวท.สงขลา FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องเล่าข่าวโควิดกับส้มจี๊ดชนฐิตานรุชาติค่ะกลับมาติดตามเรื่องราวของโควิด -19 นะคะในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใครที่ติดตามข้อมูลข่าวสารคงจะได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้วนะคะทางท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลถึงข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะยืนยันรัฐบาลเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการกำหนดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการผู้ป่วยฉุกเฉินโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะดังนั้นผู้ป่วยโควิด -19 นี่ยังถือว่าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะและยังสามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะและหากสถานพยาบาลเอกชนมีการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลจากผู้ป่วยโควิด -19 นะคะหรือว่าญาติก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ายกเลิกประกาศฉบับเดิมเนี่ยจะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดพระราชบัญญัติสถานพยาบาลพุทธศักราช 2541 นะคะนอกจากนี้รัฐบาลยังไม่มีการปรับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดในขณะนี้นะคะโดยคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญค่ะเพราะฉะนั้นจึงอยากให้ประชาชนเนี่ยเน้นเรื่องของการดำเนินชีวิตในรูปแบบของ New Normal นะคะเพื่อที่จะให้สามารถอยู่ร่วมกับโควิด -19 ได้อย่างเคร่งครัดต่อไปเรียกว่ายังคงต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนะคะพร้อมสั่งควบคุมเข้มในทุกๆมิติด้วยค่ะนอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ฟังยังมีข้อมูลที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเขามีการคาดการณ์นะคะว่าในเดือนเมษายนเนี่ยประชาชนในประเทศไทยจะได้รับวัคซีนมากเพียงพอค่ะซึ่งขณะนี้ กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยได้รับวัคซีนเข็ม2แล้วเกือบจะ80%นะคะพร้อมกับได้มีการออกมาเชิญชวนให้ผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือได้รับวัคซีนเข็มที่1เนี่ยเข้ารับวัคซีนได้ที่จุดให้บริการวัคซีนทุกแห่งทั่วประเทศและขอให้มั่นใจได้ว่าวัคซีนมีความปลอดภัยนะคะเพราะวัคซีนทุกยี่ห้อนะคะไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคแอสตราเซเนกาซีโนฟาร์มนะคะ อะไรล่ะไฟเซอร์รวมไปถึงโมเดอร์นา ทุกๆยี่ห้อวัคซีนทุกๆยี่ห้อนะคะสำหรับวัคซีนโควิด -19 ทุกๆยี่ห้อที่มีการฉีดให้กับประชาชนคนไทยนั่นหมายความว่าจะต้องผ่านการตรวจสอบจากอย.
เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองจากอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าวัคซีนโควิด -19 ที่ฉีดให้กับคนไทยปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณผู้ฟังเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยถึงแม้ว่าเราอาจจะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังสามารถที่จะติดโควิด -19 ได้อันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันไม่ให้เราติดนะคะแต่มันช่วยลดอาการรุนแรงหรือว่าความรุนแรงของโรคเมื่อเราติดเชื้อที่สำคัญที่สุดคือมันช่วยทั้งในเรื่องของการลดอัตราการเสียชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังอย่างที่เห็นนะคะหลายๆคนที่รับวัคซีนครบโดสแล้วแล้วก็เมื่อติดโควิด -19 เนี่ยบางคนเนี่ยแทบจะไม่แสดงอาการอะไรเลยแต่เพียงแค่ว่าต้องเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดหรือว่าการกระจายเชื้อให้กับผู้อื่นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสามารถที่จะ walk in เข้าไปได้ณจุดบริการวัคซีนทุกแห่งทั่วประเทศเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองแล้วก็ถือว่าเป็นการดูแลคนที่คุณรักด้วยนะคะ